สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูรีวิวของการติดตั้งจอ Android อ่า Mitsubishi Pajero Sport นะปี สองพันสิบแปด ซึ่งมีจอ ซึ่งจอเดิมเนี่ยสามารถเล่นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ เราเปลี่ยนจอใหม่ไปเนี่ย จะเป็นจอที่สามารถใช้งานระบบเดิมฟังก์ชันเดิมได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็จอเพดานนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันรวมถึงปุ่มพวงมาลัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะตามมาดูนะครับ อ่าสำหรับ Pajero Sport สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทางร้านเราติดตั้งแบบปลั๊กตรงรุ่นทุกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตำแหน่งปลั๊กกันนะครับ ปลั๊กสีเขียวนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กของกล้องหลังนะครับ เราต่อเพื่อสามารถใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเดิมได้นะครับ ปลั๊กต่อมานะครับ จะเป็นปลั๊กชุดไฟเมนหลักนะครับ แล้วก็อ่าลำโพงนะครับ ปลั๊กต่อมาเนี่ยเราใช้แค่สองเส้นเพื่อเป็นคำสั่ง แคนบัส ออกไปสั่งของ แคนบัส นะครับ ต่อมานี่จะเป็นปลั๊กของจอเพดานหลังนะครับ จอเพดานหลังก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นปลั๊กแปลง ยู เอส บี นะครับ เพื่อจะใช้ ยู เอส บี เดิมได้นะครับ ส่วนจอนะครับ จอเพดานหลังเนี่ยจะเป็นระบบใหม่นะครับ เราจะเล่นผ่าน ยู เอส บี แล้วก็แปลงออกมาเพื่อให้ความคมชัดของจอมากขึ้นนะครับ เราจะใช้กล่อง แคนบัส ตรงรุ่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปุ่มพวงมาลัยต่างๆนะครับ จะใช้งานได้ครบหมดนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอะไรได้บ้างอีกทีนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ จอเพดานหลังก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถเล่น Netflix ขึ้นจอเพดานด้านหลังได้นะครับ อันนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะได้คุณภาพคมชัดขึ้นนะครับ เพราะเป็นจอ คิว แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวหน้าตรีมนะเล่นเน็ตเล่นอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ เรื่องมุมกล้องนะครับ เกียร์ถอยหลังก็สามารถใช้ สามร้อยหกสิบ องศาได้เหมือนเดิมนะครับไฟเวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟหน้าก็จะมืดให้ด้วย แล้วก็จะมีไฟด้านข้าง รุ่นนี้สามารถปรับแสงให้เหมือนกับตัวแสงเดิมของรถแต่ละรุ่นได้ด้วยนะครับ จี พี เอส ก็จะเป็นของ Google Map นะ สามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับก็จะสะดวกในการใช้งานนะครับ โดยการดูแผนที่ไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปได้ด้วยนะครับ เวลาเลื่อนจอเลือกฝั่งไหนจะให้เป็นฝั่งที่ใหญ่ครับเลือกฝั่งสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับถ้าไปเอา YouTube ก็สไลด์มาฝั่งนี้นะ ครับ เดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงสักนิดนะครับ
Nungguin ya.
ครับสนใจงานติดตั้งจอ Android ระบบรถสามารถฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้ครบนะครับ สอบถามเข้ามาทางร้านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ